สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี มือปราบอินดี้ที่เคารพรักทั่วประเทศครับ ใครมารับชมคลิปนี้แล้วขอให้รวยรวยรวยสุขภาพร่างกายแข็งแรงอย่าเจ็บอย่าจนครับ วันนี้ถือว่าเป็นโอกาสพิเศษสำหรับผมนะครับและครอบครัว ซึ่งผมก็ทำงานมาเหนื่อยมากนะครับ ไม่มีเวลาได้พักผ่อนเลย ถือโอกาสครับ พาลูกและภรรยาและครอบครัว เดินทางมาพักผ่อน ตอนนี้ผมมาถึงแล้วนะครับ ที่นี่ที่ไหนน้อง ที่ไหนนะครับ โอ้โหจูจูปิเตอร์เทวีรีสอร์ทนะครับ อ่าที่ที่ไหน เขาใหญ่เนาะ ตอนนี้ผมมาฮอดเลยนะครับ เขาใหญ่สวัสดีจ้าลูกสวัสดีครับ อุ้ยดูดิ มีพนักงานเอาน้ำมาให้ดื่มด้วย โอ้โห
น้ำกุหลาบนะคะ
โอ้น้ำกุหลาบเหรอครับ โอ้ขอบคุณมาก น้องมีชุดว่ายน้ำของคุณผู้หญิงไหมให้ให้เช่าให้ให้บริการไหม มีเนาะอ่าเดี๋ยวพาทุกท่านไปดูบรรยากาศที่นี่ครับ ผมเดินทางมาถึงจังหวัดนครราชสีมานะครับ Thailand the best นะครับ จากอุบลราชธานีเดินทางมานะครับ
เอาขอนั่งตรงนี้ไหม
มามีอะไรอุปกรณ์ชุดกางเกงเปียกพี่อยู่ไหน
อยู่นี่ค่ะ
เออก็แม่กางเกงที่มันเปียกอ่ะ
ที่เปลี่ยนที่
อืม
ที่ไม่เปียกเอาไปแล้ว
สวัสดีหน่อยที่รัก สวัสดีกล้องหน่อยเออวันนี้
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะวันนี้พี่จอนนี่พามาเซอร์ไพรส์
พระ <laughs> ป่ะ แล้ววันนี้มีคุณอิมนะครับ ที่วันนั้นได้เข้ามา ที่ทุ่งนาก็ถือโอกาสพามาเที่ยวด้วยนะครับเออ
เปรียบเสมือน บุคคลในครอบครัวนะคะ
อิมมาแต่ไซอีกนะครับ
เด็กรักมาก
จากนครสวรรค์หลายๆคนอาจจะจำได้ที่ได้รับโอกาสจากผมวันนั้น จนวันนี้ก็ให้ได้รับความรักความอบอุ่นจากผมและครอบครัวก็ให้เธอเดินทางมาเที่ยวด้วยนะครับอ่าไปมีอะไรบ้าง ขอมีอะไรอีกไหมถุงอาบน้ำไหมอยู่ไหน
อยู่นี่แหละค่ะเรียบร้อยแล้ว
ถุงยา
เรียบร้อยค่ะ
อ่า
เอาแค่นั้นแล้วมั้งค่ะ
เนาะเอาเอาแก้วน้ำข้างในรถลงมาหน่อยเดี๋ยวมันละลายใส่รถ มา มานั่งตรงนี้ลูกนั่งอ่ามานั่งฝั่ง
ยายาเลย พ่อนั่งหน้าก็ได้พ่อนั่งหน้าก็ได้
อ่าพ่อจะถ่ายคลิปไปด้วยกับลูกลูกมานั่งนี่ให้แม่นั่งนี่กล้องมานั่งนี่อ่า
แล้วผมจะนั่งนี่
อ่า
เอาผมนั่งนี่ก็ได้ค่ะโอเคมาเนี่ยอีมา
กล้องนั่งตรงนี้
แล้วผม
ปิดประตูหน่อย
ผม
กุญแจรถอยู่ไหน
ไม่กลัวหรอกลูกเขาเราเคยไป
ที่นี่อยู่ที่เขาใหญ่ลูกมาถึงแล้ว อืมทำงานเหน็ดเหนื่อยมานะครับ ทั้งปีถือโอกาสพาลูกๆมาเที่ยวหน่อยนะครับอืม
อ่าน้องเพนนีไปนั่งกับพ่อไป
อบอุ่นครับครอบครัวนายดาบเล็กๆนะครับ วันนี้ก็ถือโอกาสพาลูกมา
อ๋อนั่งอ่านั่งกับ
ไปก็เดินทางมาออกจากอุบลมานะครับ เมื่อคืน แต่ตอนเย็นก็เลยมาพักอยู่ที่บุรีรัมย์
อ่านั่งกับพ่อ
ก็เดินทางเช้าออกจากบุรีรัมย์ก็
ลูกมานั่งตรงนี้ นั่งตรงนี้ครับ
เดินทางต่อมา
ไอ้แม่นั่งตรงนี้
หนูมานั่งกับพ่อนะ
เป็นไงลูกจะว้าวไหม
เออค่ะ
เดี๋ยวตก
ว้าวไหมดูดิมีพนักงานเราเอารถมารับเลย มีเอารถมารับแล้วนะครับไป มีพนักงานรูปหล่อและสาวสวย
ขออนุญาตออกรถนะครับ
ไป ที่นี่บรรยากาศดีไหมน้องอากาศเย็นดีเนาะ
ดีครับ
อยู่บนเขาเลยเนาะตอนนี้เนาะ
ใช่ครับ สูงกว่าระดับน้ำห้าร้อยเมตรครับ
สูงกว่าระดับน้ำทะเลห้าร้อยเมตรนะครับจูปิเตอร์นะครับ
ว่าบ้าน
เบอร์
สูงกว่าน้ำทะเลเลยเหรอ
อืม
ห้าร้อยเมตร
วิวทิวทัศน์
บรรยากาศดีมาก
บรรยากาศดีอากาศดีเห็นไหมอากาศเย็นไหมลูก
แม่คะสูง สูงกว่าน้ำทะเลห้าร้อยเมตรเลย
อ่า
อ่าเก็บข้อมูลไว้นะแล้วลูกก็ไปเล่าให้เพื่อนฟังนะลูกนะ
อ่าโอ้ยสวยดูกล้องแพนไปทางนู้น นะครับ บรรยากาศสวยงามจริงๆนะครับ
เขียน ใช่
ที่นี่คือประเทศไทยนะครับผมกำลังมาลูกมาเที่ยวในบรรยากาศเหมือนกับยุโรป เขาออกแบบเหมือนประเทศอะไรน้อง
เหมือนสไตล์ไอ
ใส่ดีๆเด้อนะเอาไว้ครับบัวครับบัวครับไปกินเอาไว้
สไตล์อิตาลีอ่าประเทศอิตาลีเนาะ
อิตาลีใช่ครับ ใช่ครับ
อ่า
จะรีบพัน
ขออนุญาตนะครับ ทางด้านซ้ายมือจะเป็นสวนสุขภาพนะครับสามารถเดินเล่นปั่น
อ่าน่ารัก
ตะขวัญ
จักรยานได้นะครับ
ตะขวัญ
อ่าสวนสุภาพ
ตะขวัญ
ใช่ครับตึกทางด้านขวามือนี้จะเป็นตึกล็อบบี้นะครับ อาหารเช้าอยู่ทางด้านตึกนี้เหมือนกันนะครับ
อ๋ออาหารเช้าอยู่ด้านตึกนี้เนาะ
อาหารเช้าจะเริ่มแต่เจ็ดโมงครึ่งถึงสิบโมงนะครับ
เจ็ดโมงครึ่งถึงสิบโมงอยู่ตึกอืม
ใช่ครับ
สระว่ายน้ำเหรอคะ
สระว่ายน้ำจะมีทั้งหมดสี่สระนะครับ มีสระเด็กเล็กเด็กโตแล้วก็สระผู้ใหญ่นะครับสระน้ำวนอยู่ทางด้านท้ายสุดเลยนะครับ
อืม อ๋อจะมีสระน้ำวนด้วยใช่ไหม
ใช่ครับ
อ๋อ
ขอไปดูหน่อยนะคะ
อ๋อได้ลูก
ได้ครับ
มีสไลเดอร์ไหมคะ
มีครับมีสองอันครับ
มีสไลเดอร์
พี่ขวัญระวังหงายท้อง
ไอ้ด้านน้ำโอ้มีสระน้ำวนด้วยลูก
ใช่ครับ
ขอดูหน่อย
โอ้เขาออกแบบได้สวยครับถือโอกาสมาดูแบบนะครับเผื่อผมจะ
ว้าว
เผื่อเผื่อจะไปสร้างพ่อจะไปสร้างให้ที่อุบลลูก
ว้าวว้าว
<laughs> ว้าวว้าวมีสระว่ายน้ำด้วยว้าว
ว้าวว้าวว้า
แผ่นถ่าย
วว้า
ถ่ายมาหน้าแผ่นดินหน่อย
วโอ้ my god
โอ้ my god เลยใช่ไหมลูก
ว้าว
โอ้ว้าว ชอบไหมลูก
ชอบครับ
ชอบครับใช่ไหมครับ
ว้าว โอ้
โอ้ชอบไหมครับลูก
my god
โอ้มีสระว่ายน้ำเด็กด้วยลูก โอ้มีสระน้ำวนด้วยอืม
ครับถึงแล้วครับ
ผมลงก่อนนะ
อ่า ตก
เชิญด้านใน
ใจเย็นใจ
อืม อ่าเดินมา เดินทางไหนน้องเดินขึ้นนี่เลยไหม มาลูกแผ่นดินมา อ่า
ลูกมากเลยค่ะพ่อ
ไอ้ตรงที่ห้องพักเล่นน้ำอยู่ สระน้ำวนทุนใช่ไหมน้อง
พ่อค่ะมีพรมด้วยค่ะ ว้าว
ไหนมาดูดิแนะนำหน่อยพนักงานแนะนำพี่หน่อยโอ้
โอ้โหพ่อค่ะมีพรม ว้าวโอ้ my god
อืมดีครับไปทางไหน
ว้าว
ไหน
ห้องพักจะเป็นชั้นสองค่ะอยู่ลิฟต์
ออกเดินอันนั้นคืออะไรด้านนอกนี่คืออะไร
อันนี้จะเป็นลานกิจกรรมค่ะ สามารถปั่นจักรยานได้แล้วก็เล่นสเก็ตบอร์ดได้ ตัวนี้โรงแรมเราจะเป็นวิวภูเขาสามร้อยหกสิบ
วิว
องศาแบบพาโนรามาล้อม
พาโนรามาใช่ไหม
ค่ะ
อ่า
เดี๋ยวเชิญเลยนะคะ
ไปเข้าไปขึ้นไปก่อนลูกไป
มามาป้าป้าคือดูมามา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ฮัลโหลน้อง
เดี๋ยวพบกันชั้นสองนะคะ
นี่ดูมามา
ฮัลโหลเอา ครับตอนนี้เดินทางมานะครับ ไป
พ่อค่ะพี่เป็น
จูปิเตอร์เขาใหญ่นะครับ มาอุดหนุนนะครับไม่ได้มารีวิวให้เขานะครับ มาอุดหนุนนะครับ พอดีป่ะ ฮัลโหล เออว่าครับ อ่าตอนตอนนี้ติดตัวได้แน่ล่ะ
เจอแค่ไหน
อ่าถ้าไปถนนนี่ทางยางไง
เดี๋ยวแป๊บนึง ขออนุญาตนะคะ
ทางยาง อ่าเดี๋ยวไอ้โทรกลับเดี๋ยวไอ้โทรกลับเดี๋ยวไอ้โทรกลับ
ว้า วมีเด็กของฉันด้วยนะคะว้าว ว้าว
โอ้ห้องพักน้องแผ่นดินอย่างสวยเลย
ไหน
ดูวิวลูกแผ่นดิน โอ้
ว้าว ครับ จะเปิดทางนี้
มีสระน้ำบนด้วยลูกแผ่นดินเห็นไหม
ว้าว
หนูในสระน้ำบนเดี๋ยวตอนเย็นพ่อ
ขอบคุณครับพ่อ
ขอบคุณไหมลูก
ว้าว
ชอบไหมลูก
ชอบครับพ่อ
ชอบไหมครับ
ชอบครับ
ชอบครับนะลูกเนาะ
ครับ
ดูดิมีสระว่ายน้ำวนให้น้องแผ่นดินเล่นด้วย ว้าว
ถ้าเข้าองค์กรนี้มาติด
เอามาติดได้ไหมลูกเอาติดติดเหมือนพ่อนะอ่าชอบไหมครับ
ว้าวชอบครับพ่อ
อ่าชอบใช่ไหมลูก
นี่เปิดไข่
วิวภูเขานะครับลูกเนาะ
ผม
ครับพาลูกเมียมาพักผ่อนครับ
ผมจะนอนตรงนั้นนะ
อันนี้สำหรับน้องลูกหนูโตแล้วหนูเป็นหนุ่มแล้วลูก
อันนี้ สระน้ำบนนี้
ว้า
เด็กเล่นได้ไหมฮะ
เล่นได้เลย
เล่นได้เลยเนาะ
ลึกอยู่ที่หนึ่งเมตรนะคะความลึกคงที่ตลอดเส้นทาง
ว้า มีสไลเดอร์ด้วย
อ่า
แล้วก็หากลงไปเล่นเนี่ยค่ะจะมีเจ้าหน้าที่เปิดระบบให้
แม่อิ
อ๋อ
ลงไปนอนอยู่บนในส่วนของห่วงยางแล้วก็ระบบจะพาหมุนเลย
มสวยมากว้าว มาก
อ๋อระบบมันจะพาหมุนเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะน้ำจะพาหมุน
เอาไหมน้อง
แล้วทานข้าวทานตรงไหนทีนี้
อ่าทานข้าวจะเป็นด้านนี้เลยค่ะ
ว้าวแม่สวยมากเลยขอบคุณครับ
อ่าจะเป็น ขออนุญาตนะคะ
ว้าว
ครับพ่อด้วยดูดู
จะเป็นเอ่อด้านบนเป็น rooftop sky
ขอบคุณครับพ่อก่อน
อ๋อ rooftop ตรงนู้นเนาะ
bar ใช่ค่ะจะเห็นพระอาทิตย์ตกสวยมากพระอาทิตย์จะตกทางด้านซ้ายมือขึ้นทางด้านขวามือ
เรานอนห้องนี้เหรอ ผมจะนอน
เอาโอ้วิวเป็นไง
จะตรงบันไดสเตนเลสค่ะอาหารเช้าพรุ่งนี้เจ็ดโมงครึ่งถึงสิบโมงนะคะ
โอ้ แล้วตอนเย็นนี่ล่ะ
คุณแม่
ครัวเปิดตั้งแต่กี่โมง
พ่อครับนี่ครับ
เปิดตั้งแต่ห้าโมง
มีมีซอยจุไหมที่นี่
ไม่มีค่ะ
มีซอยจุไหม
ผมนะ
ถ้าจะกินซอยจุต้องไปตอนนี้แซ่บนะ
No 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 อันนี้ไม่ได้ค่ะ
ไม่ผมขอนอนอยู่
น้องพาขวัญไม่ได้ฟังถ้างั้นพากลับ
แล้วก็ทุกอย่างในห้องนะคะก็คือมินิบาร์ของในตู้เย็นทุกอย่างทานได้ไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติม
ครับ
อ่างอาบน้ำเป็นระบบจากกูชีค่ะเปิดน้ำให้สูงกว่าที่ดำน้ำนะคะ
ไม่ได้นะลูกน้องดิว
ประมาณนี้
เปิดไว้ให้หน่อยเปิดไว้ให้หน่อยเผื่อเด็กอยากจะเล่น
ไม่เอาค่ะหนูจะเล่นในบ่อน้ำ
อ่าโอเค แล้วก็เอ่อ
อ่า
bath bomb ไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมค่ะแล้วก็อีกสักครู่จะมีเจ้าหน้าที่นำ
ได้ได้ครับ
welcome fruit มาเสิร์ฟ
ได้ครับ ได้ครับโอ้วิวภูเขาสวยจังเลยนะครับมาดูบรรยากาศครับที่นี่อยู่ที่จังหวัดนครราชสีมานะครับ
ว้า ว
ก็คือ ดูครับภูเขาสวย
ไม่ เล่นเลย
ภูเขาสวยงาม
ค่ะคีย์การ์ดจะมีทั้งหมดสองใบหนึ่งใบ
นะครับ สวยงามจริงๆครับยอมรับว่าสวยงามมากออกแบบได้สวยงามจริงครับสามร้อยหกสิบองศาจะเป็นภูเขาทั้งนั้นเลยนะฮะ
คุณพ่อครับมาดูฝั่งนี้
มีสระว่ายน้ำวนด้วยนะฮะมีโอกาสมาเที่ยวนะครับจูปิเตอร์ทรี ทรีทรีวี แอนสปา
สวยมาก
อุ้ยสวยไหมลูกชอบไหมพี่โอขันชอบไหม
ชอบค่ะ
เอออยากเล่นน้ำมี
พ่อครับพ่อครับคุณเดียว
ดูดิมีน้ำบนด้วยลูกพี่
ผมจะนอนนี่ครับพ่อพ่อมาดูนี่ครับ
ก็หนูอยากเล่นน้ำพ่อเลยเลือกที่นี่ อะไรนะลูก
ผมจะนอนเตียงนี้
เออมีนอนเตียงนี้เลยใช่ไหม มีเตียงแผ่นดินด้วยเหรอไหนโอ้มีเตียงเบบี้ด้วยโอ้แผ่นดินเข้าไปนอนเลย
มีเตียงนี่
อืม
เบบี้ผมนอนใน
อ๋อ
ผมนอนนี่พ่อค่ะพี่อยากไปเล่นน้ำแล้วค่ะ
เออ เอออุ้ย สบายเลยใช่ไหมลูก
สบายเลย
สบายเลย แผ่นดินเนี่ยชอบเอา ฝากอะไรไปถึงปู่ถึงย่าหน่อยลูกอ่ะบอกปู่บอกย่าผ่านคลิปหน่อยเพราะปู่ดูคลิปอยู่อ่าปู่ครับสวยมากตรงนี้
ครับสวยมากครับ
สวยมากครับถูกใจไหมแผ่นดินชอบไหมครับ
ครับครับ
เดี๋ยวเตรียมเปลี่ยนชุดไปเล่นน้ำนะครับอ่ะครับขอให้ทุกท่านที่รับชมคลิปนี้ร่ำรวยบันทึกไว้ความทรงจำดีไว้กับลูกกับเมียนะครับว่าวันครั้งหนึ่งครอบครัวเราครอบครัวเล็กๆได้มีโอกาสได้มาเที่ยวด้วยกันมาพักผ่อนด้วยกันที่นครราชสีมาเขาใหญ่ครับเดี๋ยวตอนเย็นพาลูกไปเล่นน้ำครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
พ่อครับนอนห้องนี้นะครับพ่อครับ